ก็ สดชื่นกัน เข้าพรรษานี้ วันนี้ ก็เป็นโชคดีของหลวงพ่อ ที่ จะได้มีโอกาสมาพบกับพวกเรา ลูกพระธรรม หลานคุณยายทั่วโลก รอจังหวะแค่ตั้งนานกว่าจะได้มีโอกาส <laughs> ทุกๆพรรษา ก็เป็นหน้าที่ของชาวพุทธที่จะต้องตื่นตัวมาสั่งสมบุญ สั่งสมบารมีให้กับตัวเองกัน เรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ว่า ต้องเตือนกัน อยู่ทุกพรรษาหรือทุกปีไป ไม่เฉพาะแต่พวกเราในยุคนี้ สมัยที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี ท่านยังมี ชีวิตอยู่ หลวงปู่ท่าน ก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการ เร่งสร้างบารมีใน ฤดูเข้าพรรษาเนี่ยอย่างมากเลย ถึงกับ ลงมาลงมาเข้มงวดกวดขันด้วยตัวเอง ซึ่งเรื่องนี้ ก็มีเรื่องเล่ามีเรื่องเล่ากันมาตลอดละเมื่อใครนึกถึงหลวงปู่ เราก็ นึกถึง วันเข้าพรรษา มีเรื่องเล่าตั้งแต่ สมัยที่พระเดชพระคุณหลวงปู่มีชีวิตอยู่ว่าเข้าพรรษา แต่ละปีแต่ละพรรษา หลวงปู่จะประชุม ทั้งพระทั้งเณร ทั้งแม่ชี รวมทั้ง ญาติโยมที่มาวัดเป็นประจำ ท่านเรียกประชุมก่อนที่จะเข้าพรรษา แล้วก็ ให้ไปทบทวนล่วงหน้าเลย ว่า ปีนี้เนี่ยพรรษาที่จะถึงเนี่ย ซึ่งจะเป็นพรรษาของการสร้างบุญบารมีใหญ่ ให้กับตัวเอง สิ่งที่จะต้อง ต้องทำให้ได้ มีอยู่ สองเรื่องด้วยกัน คือหนึ่ง ให้ไปทบทวนว่าตัวเราเองนะมีข้อบกพร่องหรือนิสัยไม่ดีอะไรมั่ง แล้วให้พยายาม เลือกมา สักเพียงเรื่องเดียวไม่เอามากนะ เรื่องที่ตัวเองบกพร่องนะ เรื่องบกพร่องของตัวเอง จะมีกี่เรื่องมีกี่เรื่องก็ตามทีเถอะ เลือกเอามาหนึ่งเรื่อง ที่คิดว่า สำคัญที่สุด ที่จะต้องรีบแก้ไข ซึ่งแต่ละคนก็ต้องรู้ด้วยตัวเอง เรื่องสำคัญที่สุดนั่นนะ ที่ต้องแก้ไข ไปเลือกเอามา แล้วตั้งจิตอธิษฐานเลย ว่าพรรษานี้แหละ ต้องแก้ให้หมดให้ได้ ถ้าจะว่าอีกทีหนึ่งก็คือ พยายามแก้ไขนิสัยตัวเองให้ได้นั่นเอง เพราะหลวงปู่ อาศัย การที่ พร่ำ เคี่ยวเข็นลูกศิษย์ลูกหามามากหลวงปู่ก็พบว่า ในการที่จะแก้นิสัย ให้กับใครก็ตามที ฤดูที่เหมาะที่สุดฤดูหนึ่งก็คือฤดูเข้าพรรษานี่เอง เพราะว่าไม่ร้อนนักไม่หนาวนัก แล้วก็ฝนฟ้า ไม่อำนวยให้ไปที่ไหน อยู่บ้านละดีที่สุด เหมือนกับหลวงพ่อหลวงพี่นะอยู่วัดเคี่ยวเข็นตัวเอง ฝึกตามพระธรรมวินัยนะดีที่สุด ในช่วงเข้าพรรษา เพราะฉะนั้น หลวงปู่ ก็แนะนำ ให้แต่ละคนไปลูกเอ้ย ไปสำรวจตรวจสอบตัวเอง เรามีนิสัยอะไร มีข้อประพฤติอะไร ที่มันไม่ค่อยจะเข้าท่า ที่มันไม่ค่อยเหมาะค่อยสม ไปเลือกเอามา เพียงหนึ่งเรื่องหนึ่งนิสัย แล้วพรรษานี้ตั้งจิตอธิษฐานเลย แก้ให้ตกให้ได้ ถ้าแก้ให้ตกได้มันก็จะได้เป็นบุญใหญ่ของตัวเองในพรรษานี้ นี่ก็เรื่องหนึ่ง แล้วก็ถ้าใคร คิดว่า อันนิสัยที่ไม่ค่อยจะเข้าท่าของตัวเองนะ อันที่สำคัญสำคัญคิดว่าหมดไปละ ถ้าอย่างนั้นก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง เออ คือ อยากจะสร้างบารมีอะไร ให้ยิ่งยิ่งขึ้น ไป ก็ ไปเลือกมาอีกสักเรื่องหนึ่ง แล้วก็ตั้งใจทำให้ดี ในพรรษานี้ ความสำคัญของการเข้าพรรษาเนี่ย ไม่ใช่มีเฉพาะแต่ของพระภิกษุ ชาวพุทธในอดีต อย่างที่เล่าให้ฟังนี่ ก็ให้ความ สำคัญในการเข้าพรรษากัน ถึงขนาดเนี้ย คือไม่ใช่แค่ เป็นพรรษาของการทำบุญทำทาน เพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่เป็นพรรษาของการ แก้ไขปรับปรุงตัวเองด้วย เป็นพรรษาของการ สร้างสมบุญบารมีให้ตัวเองด้วย เพราะฉะนั้น ก็ต้องทบทวน ตัวเองอย่าง อย่างสำคัญทีเดียว พระผู้ใหญ่ ในวัดปากน้ำซึ่ง ท่านหลวงปู่ ท่านได้เมตตา เล่าให้หลวงพ่อฟัง ว่ามีอยู่คราวนึง เข้าพรรษาอย่างนี้แหละ แล้วหลวงปู่ ก็ ถาม ทั้งพระทั้งเณร ไปทีละรูปละรูปว่า พรรษานี้ ใครอธิษฐานจิตที่จะแก้ไข นิสัยที่ไม่เข้าท่าของตัวเองนะเรื่องอะไรมั่ง ท่านก็หลวงปู่ก็ไล่ไปทีละคนละคน ทีละรูปขออภัย ถามทีละรูปละรูป ทั้งพระแล้วก็ทั้งเณรด้วย แล้ว เมื่อแต่ละรูป เล่าให้หลวงปู่ฟัง หลวงปู่ก็จะอนุโมทนาสาธุ ท่ามกลาง เอ่อ พระภิกษุสามเณรเต็มวัดนั่นแหละ เต็มโบสถ์นั่นแหละ ก็มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่ง ท่านเล่าให้หลวงพ่อฟัง ว่า เมื่อหลวงปู่ท่าน ไล่ถามนะเรียงลำดับลำดับไปว่าพรรษานี้ ใคร อธิษฐานจิตว่าอย่างไรบ้าง มาถึงสามเณรรูปหนึ่ง สามเณรก็ตอบว่าพรรษานี้ ท่านตอบอย่างกระมิดกระเมียน พรรษานี้กระผม แล้วก็ติดคออยู่แค่นั้นนะ เหลียวซ้ายแลขวา แล้วก็อ่ะ กาดมา ผมจะเลิก แอบฉันข้าวเย็นครับ เออ ก็เป็นความน่ารักของสามเณร ทำไม หนึ่ง กล้าเปิดเผย กล้าเปิดเผย ความ เอ่อ ความผิดความพลาดของตัวเอง แล้วก็ มีความเคารพในหลวงปู่ ตั้งใจที่จะแก้ไขตัวเอง ตามคำสอนของหลวงปู่ ตั้งใจที่ เออ จะปรับปรุงตัวเอง ให้สมกับเป็นพุทธบุตร นี่เณรน้อยนะ ก็ ปรากฏว่า พรรคพวกเณรด้วยกัน ก็กลัวๆเหมือนกันแหละว่า เดี๋ยวเถอะสามเณรนี่คงโดนลงโทษแน่เลย น้อยเนี่ยแอบไปฉันข้าวเย็น แล้วยังมาบอกท่ามกลาง ท่ามกลางโบสถ์ต่อหน้าหลวงปู่เนี่ย ต่อหน้าที่ประชุม แต่ว่ากลับตรงกันข้าม หลวงปู่หลวงปู่กับยิ้มยิ้มนั่นแหละเออเอา แล้วก็แก้ไขตัวเองให้ได้นะ แทนที่จะตำหนิอะไรเพิ่ม เปล่าเลย หลวงปู่กลับให้กำลังใจ แล้วก็ยังแถมขยายความอ้าว สามเณรทั้งหลายนั่นน่ะ ใครไปทำอะไรไว้นะ อธิษฐานแก้กัน ให้หมด เตี้ยนภายในพรรษานี้เลยนะเอาอย่างรูปนี้เอาอย่างรูปนี้ ก็ เป็นการให้กำลังใจ ที่หลวงปู่ ให้กับลูกพระลูกเณร แล้วก็ให้ช่องทางในการที่จะสร้างบุญสร้างบารมี ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่เว้นหน้าว่าเป็นพระเป็นเณร ไม่ว่าเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ พอถึงเข้าพรรษาแล้วก็ หลวงปู่ จะนำสิ่งเหล่านี้มา มาให้ลูกหลานของท่าน ได้ทบทวน ก็มาถึงพวกเรานะนะ ก็ไม่ทราบละพรรษานี้ ใครอธิษฐานแก้ไขตัวเองอย่างไรบ้าง หัวหน้าชั้น <laughs> เอาล่ะไม่ถามเราว่าอะไร เพราะว่า ส่งไปทั่วโลกนั่นเนี่ย <laughs> เอาว่าอย่างนี้ ใครอธิษฐานจะแก้ไข ตัวเองนะว่าอะไรนะ จะแก้ไขเรื่องอะไรก็ตามทีเถอะ ก็ขอให้ ตั้งใจทำให้สำเร็จให้ได้ นะ ทำไมจึงต้องทำให้สำเร็จให้ได้ เพราะว่าถ้าทำสำเร็จได้เนี่ย นอกจากจะแก้ไข นิสัยที่บกพร่องของเราได้แล้ว ซึ่งนั่นก็บุญใหญ่แล้ว ยังได้สัจจะบารมีติดตัวไปอีกด้วยเจ้าค่ะ ตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ ต้องนำมาพินิจพิจารณา ทีนี้ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ ก็จะต้องรู้กันด้วยล่ะในเรื่องของการ แก้ไขนิสัย เพราะหลวงพ่อเอง